รอบ
4พี่น้อง
จงโชคดี
3 2 1ไป หมุนออกจากเสาเลยครับ รอจัดจัด เฮ้ยเสียงครับ
เขาเมฆเรียบ มิดอิ่มชิม รอดูอาการครับ
รอบจัดรอบจ้ำ ข้อต้องสู้ต้องโจ้